มานะคะ เหตุผลก็คือเราต้องการไปต่อ ก็คงไม่ต้องมาเล่า ทัศนคติอะไรนะเพราะทุกคนผ่านมาแล้ว สินค้าดีทัศนคติผ่าน แล้วที่สำคัญวันนี้ที่มาคือต้องการความสำเร็จ ต้องการที่จะไปต่อ อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกไหมเนาะนะคะ ก็ คำว่าง่ายๆสั้นๆของตั๊กก็คือณวันนี้ในท่ามกลางวิกฤตแบบนี้นะคะ ก็ถามว่าตัวตั๊กเองวิเคราะห์ตัวเองวิเคราะห์องค์กรไหมวิเคราะห์ค่ะ แล้วมาถึงจุดที่ตัวเองบอกว่ามันยังทำได้ไม่ดีที่สุด แล้วก็พยายามพยายามที่จะหาแนวทางใหม่ๆนะคะ คือแก่นชงโฮวิธีการเนี่ยที่โค้ชให้มาเนี่ยมันเป็นแนวทางและวิธีการของคนสำเร็จที่เขายืนหยัดและยืนยันมาแล้วว่าทำแล้วประสบความสำเร็จได้จริงนะคะ แต่เพียงแค่พอมาถึงยุคของเราเนี่ยแก่นของมันเนี่ยคือยังเหมือนเดิม แก่นของมันคือเหมือนเดิม ชงโฮไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะคะ แล้วก็ผู้สำเร็จก็ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเหมือนกัน เพียงแค่วันนี้เนี่ยเราต้องการคนมาร่วมแนวทางในการที่จะขึ้นไปสู่จุดที่มันต้องประสบความสำเร็จเหมือนกันก็แค่นั้นเองนะคะ เอ่อถามว่าณวันนี้ เอ่อในวันที่เจอวิกฤตโควิด สิบเก้า ถามว่าตัวตั๊กเองคิดอะไรนะคะ พอมองไปรอบๆเนี่ย เราเราแทบจะไม่เจอคือไม่เจอกับคนแม้กระทั่งผู้นำเราก็ไม่ได้ใกล้ชิดเหมือนเมื่อก่อนเพราะออกไปไหนกันไม่ได้นะคะก็เลยมาคิดตัวเองว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอย่างไรให้เราสามารถที่จะให้คนอื่นยังเห็นเราและเราก็ยังคงเห็นคนอื่นเหมือนกับว่าเสมือนว่าเรายังคงได้ได้เจอเขาเกือบทุกวัน ทั้งๆที่ตัวตั๊กเองเป็นคนปฏิเสธในเรื่องออนไลน์เพราะว่าเหมือนว่าจะเป็นคนที่ทันสมัยแต่จริง low tech มากๆก็ยังคุยพี่ขาวและพี่ขาวจะแนะนำให้ตลอดว่าย้ายรูปไปเฟซนู่นนี่นั่นทำยังไงคือเราทำไม่เป็นเลย แต่พอมายุคโควิดเนี่ยมัน คือมันเหมือนกับว่ามันโดน บีบให้เราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็เหมือนกับที่เราเข้ามาทำธุรกิจชงโฮเราโดนบีบด้วยสุขภาพเราโดนบีบด้วยภาระ อยากมีรายได้เพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ละคนจุดมันไม่เหมือนกัน แต่ณวันที่ตั๊กเปลี่ยนมาศึกษาเรื่องของออนไลน์นะคะมันโดนบีบจากภาวะที่บอกว่าเราทำไม่เป็นแต่มันจำเป็นต้องรู้ แล้วมองหาว่าอ้าวแล้วจะให้ใครสอนเรา ตอนนั้นคือมองหาว่าแล้วจะให้ใครสอนเราก็ เปิดดู YouTube ค่ะแล้วก็ทำตามนะคะค่อยๆทำจนทำได้ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เก่งนะคะทำได้ระดับหนึ่งแล้วก็ค่อยเปลี่ยนตัวเองมาเรื่อยๆลองผิดลองถูกก็เหมือนชงโฮช่วงแรกชงโฮเนี่ยมันถูกแล้วแค่เพียงแค่เราทำซ้ำๆบ่อยๆให้เกิดประสบการณ์เพราะเรามองว่าเราจะโตได้ก็ต่อเมื่อ เราจะต้องคือนอกจากทักษะตัวเองเนี่ยการทำเครือข่ายมันมันมีจุดของมันตรงที่เก่งคนเดียวไม่ได้ คือวันนี้ต่อให้ตั๊กเก่งกว่านี้สิบเท่าร้อยเท่าอะค่ะองค์กรมันโตไม่ได้จริงๆเพราะ งานเครือข่ายคืองานที่ต้องสร้างถ่ายทอดทักษะที่เรามีทั้งหมดอะค่ะไปให้กับคนอื่นไปสอนคนอื่นทำเป็น แล้วนี่แหละคือมันมันคือโจทย์ของเราว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้คนโน้นคนนี้ทำเป็นเหมือนที่เราทำเป็นเพราะการทำเป็นมันเหมือนการที่เขาไปมีสาขาไปดูแลลูกหลานเขาเองได้ โจทย์มันก็เลยทำให้ตั๊กต้องต้องต้องรีบทำตรงนี้ด้วยแล้วก็จริงๆเนี่ย วิธีการมันผสมผสานระหว่างการทำเอ่อ ทำประชุมบ้านสัมมนาบ้านแล้วก็สัมมนาทีมเนี่ยค่ะ เราสามารถ adapt เอามาใช้ในสื่อออนไลน์ได้ในมุมของตั๊กนะคะก็เหมือนกับว่าในกลุ่มปิดเนี่ย ใครที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราใน Facebook ในหน้า Facebook ในเพื่อนเราเนี่ยค่ะเราสามารถเชิญเข้ากลุ่ม คือสร้างกลุ่มมาเองเลยแล้วก็เชิญทุกคนเข้ากลุ่มไม่ว่าวันนี้เขาจะกินชงโฮหรือไม่กินก็แล้วแต่เพราะปกติความเข้าใจของเราก็คือเราจะต้องเชิญเฉพาะคนที่เขา รู้จักชงโฮแล้วแล้วเข้ามาร่วมกลุ่มกับเราแล้วเราก็ถ่ายทอดเรื่องราวชงโฮลงไป แต่ตั๊กก็เพิ่งมาเพิ่งมาฉลาดนะคะว่าอ่ะก็ในเมื่อ ปัญหาของเราก็คือ เอ่อเราไม่มีคนในมือให้เราไปต่อ ถูกไหมคะและจะทำยังไงให้เรามีคนแล้วเราสามารถพูดชงโฮได้เต็มปากเต็มคำโดยที่ไม่ผิดกฎของบริษัท ก็เลยว่าเออเนาะเพื่อนเราในเฟซตั้งเยอะแยะแต่มันเป็นสาธารณะ แล้วทำไมเราไม่เชิญเพื่อนในเฟซทั้งหมดเข้ามาอยู่ในกลุ่ม ใครจะ get ไม่ get เราไม่รู้แต่ว่าอย่างน้อยเราได้พูดเต็มปากเต็มคำในเรื่องของของชงโฮได้เต็มที่ก็ได้ถ่ายทอดออกไปอันนี้ก็เริ่มเริ่มที่จะทำเหมือนกันแล้วก็ เอ่อแต่จะพูดอะไรอีกนะอ่ะแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เราแค่รู้สึกว่าจริงๆอ่ะพอมาพูดถึงคำว่าออนไลน์เนี่ยเราแค่รู้สึกว่าทุกคนหลายคนบ่นว่า บริษัทเขามีข้อจำกัดแต่ตั๊กมองว่า มันไม่ใช่อุปสรรค เพราะว่าการทำในออนไลน์ควบคู่กับการทำงานเอ่อเขาเรียกอะไรประชุมบ้านอะไรพวกนี้ค่ะทำบนออนไลน์เนี่ยมันทำได้ โดยที่ การที่บริษัทไม่ให้เราโชว์สินค้าไม่ให้พูดชงโฮเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหานะแต่เราแค่เอามาปรับว่าทำอย่างไรให้มันถูกกับบริษัทด้วยและเราก็ไปต่อได้ ซึ่งการเหมือนเหมือนโปรตีนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราจะพูดโปรตีนชงโฮอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องออกชื่อชงโฮแต่เราสามารถเอาข้อดีของโปรตีนชงโฮเนี่ยมาถ่ายทอดได้หมดเลย แล้วก็มันจะมีเทคนิคของเขาก็คือในคอมเมนต์เนี่ยเราก็สามารถใส่รูป โปรตีนของชงโฮลงไปได้ให้เขาเห็นว่าที่เราพูดเนี่ยมันคือโปรตีนตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่โชว์ในในไอตัว ตัว เอ่อตัวโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำได้หมดเลยนะคะก็กำลังจะบอกทุกคนว่าถ้าเราคิดจะทำจริงๆต้องการที่จะ adapt มาจริงๆเนี่ยมันสามารถทำควบคู่ไปได้ จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเอ่อตั๊กเห็นหลายคนมาถ่ายทอดเนาะว่า เราเนี่ยมันเลยจุดที่ศรัทธาเรื่องสินค้าแล้วนะคะแต่ปัญหามันคือสินค้าดีแต่ถ้าไม่มีคนรู้จัก แล้วถ้าวันนี้เราต้องการความสำเร็จ คือเราปฏิเสธไม่ได้นะว่าเราต้องการให้คนโลกรู้อะว่าชงโฮมันดี แต่วันนี้เรามาติดตรงที่ว่าเราไม่สามารถให้ทุกทำทุกคนรู้ได้ว่าของมันดีมันต้องไปอยู่กับบ้านเขาก็แค่นั้นเองคือคือโจทย์ตอนนี้นะโจทย์ตั้งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำยังไงให้วันนี้มันไม่ได้เพียงแค่เราไง เราจะต้องเอาทักษะทั้งหมดของเราเนี่ย ถ่ายทอดลงไปให้กับคนที่เขาต้องการความสำเร็จเหมือนเรา คนในมือไม่มีมันก็ต้องมีวิธีการที่จะไปต่อคือตอนนี้วิธีการมันมันต้องมาปรับอะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบ ได้ได้คือได้ปรับอะค่ะแล้วก็ยังไงมันก็ต้องไปต่ออะเพราะคนอยู่ตรงนี้ต้องเชื่อว่าที่มาสัมมนาวันนี้ ทุกคนต้องการไปต่อจริงไหมอะ ทุกคนต้องการความสำเร็จมันมันเลยจุดที่ว่าทัศนคติว่าโจโฮดีไม่ดีมันไม่ใช่อยู่จุดลังเลสงสัยแต่มันอยู่จุดว่าแล้วฉันจะไปต่อยังไงตรงนี้แหละค่ะ ทำไมถึงตั้งถึงย้ำว่าเราจะไปต่อยังไงเพราะอย่างในองค์กรตัวเองก็ถามว่าเงียบไหมมันก็เงียบอีก คือเราอาจจะยังทำได้ไม่ดีที่สุด แล้วก็เราก็มองว่าเอ๊ะแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้คนมันมัน มันเดินเข้ามาหาเราอะ แสดงมันต้องมีอะไรที่ที่เรายังทำได้ไม่เต็มที่ก็แค่นั้นเองนะคะก็วันนี้ก็ถือว่าพอ ไดมอนด์ได้ได้เปลี่ยนนะคะไม่ได้เปลี่ยนหรอกค่ะแก่นมันเหมือนเดิมแต่แค่ แค่หาวิธีการอะไรเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อให้ทุกคนสามารถไปต่อได้ปรับเปลี่ยนกันไป เหมือนกับหลายคนบอกว่าเราเนี่ยต้านธุรกิจเครือข่าย ถึงเราไม่ทำแต่เครือข่ายก็ต้อง เขาเรียกอะไรนะ ก็ต้อง อ่ามันเป็นวิถีชีวิตอยู่แล้วก็เหมือนกันวันนี้เหมือนเราต้านในเรื่องของระบบการสื่อสารออนไลน์อะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นวิถีชีวิตเช่นกันเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้ การกินใช้สินค้าแบบวิถีชีวิตของเรานี่แหละแต่ให้มันกลายเป็นการกินใช้ของเรามันต้องโลกต้องรู้อะ คือมันจะมาแบบว่าอุ๊ยกลับมามันดีมันดีแล้วกินเงียบๆอยู่คนเดียวอ่ะมันคงไม่ใช่เครือข่ายอ่ะแล้วมันคงไม่ใช่ยุคออนไลน์ยุค ห้าจี ยุคสมัยนี้ไงกินยังไงให้เป็นวิถีชีวิตแล้วโลกมันต้องรู้อ่ะเพื่อนมันต้องรู้ว่าทุกเช้าเองกินอะไรวะ คือทุกคนต้องพร้อมออกมาด้วยนะต้องมองว่าทุกคนต้องพร้อมออกมาซึ่ง วันนี้มัน มัน มันถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างจริงๆนะคะแก่นยังอยู่แต่ว่าจะต้องใส่อะไรลงไปเพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะไปได้ในในวิกฤตท่ามกลางแบบนี้ค่ะนะคะก็พฤติกรรมคนคนเปลี่ยนนะคะพฤติกรรมคนเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนนะคะก็ หลังจากนี้ก็เขาเรียกอะไรนะพยายามนะต้องพยายามให้ คนในองค์กรเนี่ยค่ะเขาเขาต้อง พยายามพัฒนาไปพร้อมเราด้วยคือตอนนี้ก็ก็ยอมรับตัวเองนะว่ากับองค์กรเนี่ยคือเราแทบจะไม่ได้ทำอะไร เหมือนเมื่อก่อนนะคะก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองกันใหม่อีกนะคะแล้วก็ที่สำคัญเมื่อก่อนเนี่ยต้องมองว่า เราเหมือนกับกบอยู่ในกะลา คือคือนี่บอกตัวเองนะเหมือนกบอยู่ในกะลาในลักษณะเหมือนว่า คือตั๊กเนี่ยทำงานประจำแล้วก็มาเจอเครือข่ายแค่ตัวเดียวคือชวงโฮ เราก็แค่รู้ในมิติของชวงโฮว่าโอเคชวงโฮดีที่สุดอันนี้เราเราเข้าใจได้ แต่เราไม่เคยไปเรียนรู้ไม่เคยอย่างพี่กบอะไรเงี้ยเออเรียนรู้อย่างเครือข่ายตัวอื่นมาก่อนมันก็จะ เขาเรียกอะไรนะมันก็จะมี องค์ความรู้ของบริษัทอื่นเนี่ยเข้ามา เพื่อตอกย้ำว่าเออชวงโฮมันแตกต่างจริงอย่างตั๊กตั๊กถามว่าตั๊กมั่นใจจากคำบอกเล่าของคนอื่นว่าธุรกิจชวงโฮมันดีที่สุดแต่ในวันนี้ตั๊กพยายามที่จะสมัครนะพยายามที่สมัครเอ่อของบริษัทนู้นบริษัทนี้เพื่อ ไปอยากจะรู้ว่าเขาทำอะไร คือคือของเราเราเรารู้มาแค่นี้เราเราเต็มที่แล้วแล้วเราก็อยากรู้ว่าเขาทำอะไรทำไมสินค้าเขาไม่ได้วิเศษเหมือนเรา แต่ทำไม เขาถึงสามารถให้คนอื่นรับรู้แล้วก็สร้างเขาเรียกว่ามันเป็นการสร้างกระแสเป็นการสร้าง สร้างอาชีพเป็นการพัฒนาคนอื่นเหมือนกันเพราะเมื่อก่อนเราคิดว่าออนไลน์คือเป็นแค่แม่ค้าขายของ แต่ถ้าเราเข้าศึกษาจริงๆนะตอนนี้คือมันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ใช่ เขาก็ต้องการสร้างทักษะให้กับทีมงานของเขาต้องคือมันเป็นการฝึกแบบว่าตั้งแต่คนทำไม่เป็นยันคนทำเป็นทุกสิ่งอย่างเนี้ยค่ะเราก็มองเออมันก็บางอย่างเราเอามามาใช้กับชมโฮได้จริงๆแล้วเราก็เปิดโลกทัศน์มากยิ่งขึ้นว่ามันไม่ใช่เพียงแค่สินค้าดีอย่างเดียวแล้วนะ มันจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ให้คนอื่นได้รู้ว่าสินค้าดีธุรกิจมันดีก็แค่แค่นั้นนะคะเก่งของเราตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ว่าทำยังไงให้คนรับรู้ได้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ คือโชคดีที่ไดมอนด์ได้มีเวทีคู่ขนานตรงนี้เนาะต่อไปก็พอเรารู้แบบนี้การที่จะพาคนเข้ามามันมันก็คงจะง่ายขึ้นแต่ทีเนี้ยโจทย์ของมันก็คือเราก็ต้องไปหาคนนะต้องทำวิธีการอย่างสัมมนาบ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดึงคนเข้ามาก็คงยังคงต้องใช้การสัมมนาบ้านเหมือนเดิมแต่อาจจะต้องเปลี่ยนไว้อยู่ในช่องทางนี้อะไรเงี้ยค่ะมัน เราอาจจะไม่ต้องเดินทางไปแต่ว่าในกลุ่มก้อนตรงนี้ค่ะเราอาจจะสามารถสัมมนาได้ทุกวันหรืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้ใช้สื่อออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะก็ปรับเปลี่ยนตาม ตามพฤติกรรมวิถีชีวิตของเราด้วยนะคะโอเคนะคะของตั๊กก็คง แบ่งปันทุกคนเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็เชิญ
น้องวัน
น้องวันนะคะคนใหม่
สัมภาษณ์เลย
คนใหม่ซิงซิงสำหรับวันนี้นะคะ ก็อันนี้เป็น เอฟ ซี เรา เอฟ ซี เรานะคะอ่ะนะคะวันนี้น้องวันนะตัดสินใจยังไงนะถึงได้ เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของธุรกิจโชว์
ก็คือตอนแรกไม่ได้คิดอะไรนะคะไม่เคยรู้จักเสร็จแล้วนั้นนั่งๆคือทำงานประจำอยู่แล้วก็โพสต์ขึ้นไปว่าอยากมีธุรกิจของตัวเองจัง
ไม่ไม่ นี่
อืมสักแป๊บหนึ่งพอพักเที่ยงพี่ณชาโทรมา
เจ๊เขาติดตาม
ไม่ใช่พูดตรงนะพ่อมันเสียแต่มันหกขวบ
อืม
ก็คือไม่ได้ไม่ได้ติดต่อไม่ได้ก็คือผูกพันก็คือเมื่อก่อนเขาเป็นคนเลี้ยงเราเด็กๆแล้วก็
อ๋อไม่ได้ผูกพันกันอืม อ๋อ อ๋อ
อย่าร้องอย่าร้อง
เออ อ่ะอ่ะอ่ะโอเคไปต่อ
เสร็จแล้วก็ เออวันที่คือโทรมาหาวันเลยนะ
อืมอืม
ก็ถามคิดยังไงเป็นอะไรถึงได้โพสต์อย่างนั้น
เออ เออเนี่ยพี่ตั้งก็อยากรู้ว่าวันที่โพสต์บอกว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองคิดอะไรทำไมถึงโพสต์คำนั้นออกมา
ก็คือ เราคิดว่า งาน งานประจำมันไม่มั่นคงสำหรับเรา
อืม
เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจ
อ่าฮะ
สุขภาพ
อืม
เราคิดว่าวันนึงถ้าเราเกิดคนในครอบครัวไม่สบายเราจะมีเวลาดูแลเขาไหม จะมีช่องทางในการที่ว่าเออหารายได้เพิ่มเพื่อมา
อืม
รักษาตัวเองอย่างเงี้ยเออก็เลยก็เลยโพสต์ไปก็เลยบอกแกตามจริงว่าเนี่ยคิดอย่างนี้นะอืม
อืม อ่าอ่า อืมเห็นไหมคะมองว่างานประจำมันเริ่มไม่มั่นคงแล้วเออนะซึ่งผิดกับคนที่กำลังโหยหางานประจำเนาะเพราะก็ถือว่างานประจำน่าจะมั่นคงสำหรับเขา
ไม่ไม่ใช่คือมันเป็นหมวกมอเนี่ย
อืม
วันอยากมีธุรกิจก็คือนี่คิดคิดไปสักพักหนึ่งแล้วว่าขอบคุณค่ะ
อืมอืม
เลี้ยงไก่อะมั้ง
อยากมีธุรกิจที่ว่าเป็นของตัวอยากทำธุรกิจที่เป็นของตัวเองแล้วเราก็คิดว่ายุคนี้สมัยนี้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
อืม อืม
อืมแล้วตัวเองก็คือเมื่อที่เมื่อปลายปีที่แล้วไปตรวจสุขภาพก็คือเป็นเบาหวาน
อืมอ๋อ
ตอนนี้ก็คือกรรมพันธุ์
เป็นเบาหวาน
เสร็จแล้วก็เลยเออเนี่ยก็เลยก็ก็ก็มองมองอยู่นะแต่นั้นไม่รู้ว่ายังไงก็เลยโพสต์ไปก็เลยเออเนี่ยพี่ณชาก็เลยบอกว่าสองนี้ว่างไหมเดี๋ยวพี่ไปหาที่บ้านเลยนะ
อืม อืม อืม
อืมโตมาก็เลยมาเจอกันคุยกัน
ได้คุยกันค่ะ
ใช่เสร็จแล้วก็แนะนำว่าเออ ก็นั้นก็ตัดสินใจเลยเอาเลยนะเอา
อืม
เอาสินค้าชงมาลองทดลองกับครอบครัวตัวเองใช่แล้วแฟนก็มีปัญหาปวด
รอกับตัวเองค่ะ
ยังไงที่เราจะได้หารายได้มาเพื่อรักษาสุขภาพของตัวเราแต่ก็คืออาจเกิดรายได้ก็เป็นผลได้ของเราไป
อืม อ่า
อืมแล้วเราก็คือแบบคนรอบข้างเรานี้นะพี่ที่ทำงาน ญาติญาติที่อยู่แบบใกล้ชิดเราเออคนนั้นเป็นมะเร็งคนนี้เป็นเบาหวานคือมีโรคคือโรคแบบเฮ้ยทำไมโรคโรคอะไรนั้นใกล้ตัวเราจังอะไรเงี้ยใช่เราก็เนี่ยเราเจอของดีแล้วนะเราอยากอยากจะบอกต่อเราอยากเราอยากจะคือบางคนก็จะไหมเราในฐานะเด็กยังถือว่ายังเด็กจะไปบอกผู้ใหญ่ยังไงจะไปแนะนำผู้ใหญ่ยังไงว่าเออตัวนี้มันจริงแล้วนะดีนะ
อืม อืม เยอะมากอืม อืม อืม อืม
อืมก็เลยเออเนี่ยก็เลยแบบกำลังศึกษาว่าเราจะสานต่อยังไงใช
อืม ใช้วิธีไหนยังไงอ๋อนะคะก็ถือว่านะคะ
่
เอ่อเข้าใจน่าจะเข้าใจส่วนหนึ่งเนาะในเรื่องของสุขภาพเนาะว่าสุดท้ายแล้วคนเรานะสุขภาพสำคัญที่สุดนะคะ
ใช่ ใช่เพราะก่อนหน้านี้เราก็เคยเจอปัญหาสุขภาพที่ว่าเกือบเกือบเกือบไม่รอดนะคะก็คืออะไรไวรัสไวรัสตับอักเสบเฉียบพลัน
อืม อืม โอ้
คือ
ใช่ใช่
อืมอยู่ๆก็คือเมื่อสามปีที่แล้วอะค่ะ
มีมี
อืม
ก็คืออยู่ๆแบบตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรร่างกายเราแข็งแรง
อืม
อ่า
แต่เราทำงานในตอนนั้นก็คือทำงานประจำด้วยพอตกเย็นเราวิ่งส่งค้าทุเรียนตัวทำธุรกิจก็คือวิ่งส่งชุมพรเนี่ยไม่ได้พักผ่อน
อ๋อ
พอทำทำไปร่างกายทรุดตอนแรกก็คือเก็บจะลาออกจากงานประจำแล้วจะทำจากตรงนี้
อืม
พอร่างกายทรุดนอนโรงพยาบาล หมอไปถึงหมอบอกว่าเนี่ยเรากลับบ้านเถอะเพราะตอนตาเหลืองตอนที่ไปก็คือตาเหลืองตัวเหลืองหมดแล้วอืมโชคดีที่แบบว่าเฮ้ยน้องตาเหลืองแล้วไปหาหมออย่างนี้เกี่ยวกับตับแล้วไม่ต้องไปหาหมอไหนเลยไปหาหมอตับเลย อืมก็เลยไปหาหมอเสร็จแล้วหมอก็เนี่ยหมอก็สงสัยเป็นได้ยังไงอยู่ๆมันแบบเฉียบพลันนะคะ
เฉียบ
เฉียบพลันมากค่ะแล้วเหมือนก็บอกว่าเสี่ยงตับวายอืม ไปนอนโรงพยาบาลนึกว่าตายอ่ะนึกว่าตายอย่างเดียวเลยค่ะแต่เราก็ ก็คือได้อีกทางก็คือได้อย่างนี้ใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะคะแต่มันเชื่อก็คือเรื่องของธรรมะอืมวันนี้มีเหมือนพระอาจารย์ที่เรานับถือเขาแนะนำเขาบอกว่าเนี่ยเราต้องทำอย่างนี้นะ ก็คือดูแลสุขภาพแล้วเราก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทานก็เกิดมันก็บอกว่าวิบากกรรมเรามาถึงใช่ค่ะก็คือวิบากกรรมมาถึงเสร็จแล้วก็เออเขาก็แนะนำจนเราเฮ้ยเรารอดมาได้นะ
วิบากกรรม
เนี่ยเราอยากเอาอย่างเงี้ยเป็นธรรมทานอยากเผยแพร่ให้คนอื่นต่อค่ะ
อยากเป็นเออนะคะเป็นเคสแล้วก็เล่าให้คนอื่นฟังเนาะนะคะแสดงว่าจริงๆแล้วนะคะ
ใช่
คือคนในชงโฮเขาจะเชื่อเรื่องนี้ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งที่เราบุญถึงกับชงโฮเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ต้องให้พบเจอกันอยู่แล้วนะคะถือว่าน้องวันโชคดีเนาะนะคะที่ได้เจอชงโฮนะคะ
ใช่พี่นชาแบบปกติก็เออแค่แบบคอมเมนต์กันในในในเฟซก็คือไม่ได้โทรคุยกันการส่วนตัว
เออ อืม
ก็คือเออจะรู้พี่จะทำอะไรอย่างนี้ก็ก็ติดตามกันแต่ไม่เคยโทรคุยกันก็คือนานสักพักแล้วค่ะ
อ๋อ อืม
อยู่โทรมาโอ้
<laughs> โทร
โชคดีโชคดี
เพราะไลค์เพราะว่าข้อความนั้นใช่ไหมเอออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะใช้ได้เลยนะคะแล้วก็เออ พอได้เรียนรู้นะคะชมโฮถามว่าแล้วณวันมีความมั่นใจไหมกับผลิตภัณฑ์จริงๆแล้วอ่ะ
มั่นใจค่ะเพราะว่าใจใช้กับตัวเองแล้วค่ะ
อืม
ใจกับที่บ้านแล้วค่ะปกติแฟนเป็นคนที่ไม่เขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบธุรกิจเครือข่ายเพราะเราก็เคยศึกษามาบ้างนะ
มั่นใจ อืม
บางทีเมื่อก่อนตอนสมัยเรียนก็มีแบบเพื่อนเออดึงไปเนี่ยไปธุรกิจสุริยะไปอย่างเงี้ยดึงไปดึงไปอบรม
อืม อืม
อุตส่าห์ตามหนูไปฝึกงานภูเก็ตอุตส่าห์ตามไปฝึกภูเก็ตเพื่อหนูเข้าแบบกับเขาแบบเออเราก็แค่ไปรับฟังแล้วเราเปิดใจรับฟังทุกอย่างแต่อยู่ที่ว่าเออ
เออ อืม อืม
โอเคของเขาก็ดีนะของที่นี่ก็ดีว่าคือเราคือยังเด็ก ก็คือรับฟังไว้คือมันก็เป็นคนเรียนรู้อะค่ะ
โชคดีจัง
เมื่อของของของคุณตั๊กหนูก็ติดตามก็ว่าเออเนี่ย
ค่ะ
วันนั้นที่บอกว่า คนเราดูแลสุขภาพตัวเองได้นะเนี่ยเบาหวานต้องทำยังไงกินอาหารยังไงก็คือเรา
อืม
ตัวเองอะค่ะของอย่างนี้ไม่เจอตัวเองไม่ไม่เข้าใจอะค่ะ
อืม ไม่เข้าใจอ่าใช่นะ
อืม
ไม่เข้าใจเลยจริง
<laughs> ก็ก็ถือว่านะคะวันนี้นะคะเออเขาเรียกอะไรนะ มันเกิดจากธรรมชาติเนาะที่เราต้องการอยากได้สินค้าที่ดูแลตัวเองแล้วพอประทับใจสินค้าเนี่ย
ๆน้องโจ๊กเรื่องตัวเอง
มันมันเป็นอะไรที่มันไปต่อได้ง่ายนะคะเพราะว่าแท้จริงแล้วทุกคนก็คือเหมือนอาจารย์บอกคือมันถึงจุดที่มันต้องเจอปัญหาสุขภาพเออนะคะก็ขอให้เป็นกำลังใจน้องวันเนาะนะคะให้สุขภาพและคนในครอบครัวแข็งแรงนะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะคะถือว่าน้องโชคดีนะคะที่พี่อนัชชาแล้วก็พี่ประดิษฐ์นะคะได้เขาเรียกอะไรได้ให้โอกาสทางธุรกิจนะคะและพี่ก็เชื่อว่าถ้าน้องไม่ปล่อยมือสองคนนี้นะคะถึงความสำเร็จแน่นอนเพราะสองคนนี้เก่งมากๆนะคะแล้วโชคดีที่มาอยู่ในทีมพวกเรานะเพราะพวกเราน่ารักมากๆเลย
และฉันก็ขอรอ สดแต่ไม่มีคนดู สดแต่ไม่มีคนดู
โอเคขอบคุณน้องวันมากๆนะคะจ้า
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยขอบคุณค่ะขอบคุณคุณ